ครับสวัสดีพี่น้องครับ พบกับผมอีกมือนึงนะครับช่อง เกษตรดนตรีนะครับ เมื่อนี้มีองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะ มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เกี่ยวกับไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ อันนี้ผมปลูกมาได้ห้าเดือนยัง ยังบ่ใหญ่นะครับซ้ำนี้นะครับ ถ้าพี่น้องจะไปซื้อต้นไผ่มาปลูก ใบออกสีจังสีอย่าซื้อเป็นเด็ดขาดพี่น้องนะครับ เนี่ยสีจังสีนะครับ ออกเหลืองๆจังสีนะครับบ่ใหญ่นะครับ มาเบิ่งหมู่มันครับนะครับ สิเปรียบเทียบให้เบิ่ง นะครับ เนี่ยต้นเนี่ย เนี่ย ปลูกความกันนะครับ ตัวนี้สูงท่วมหัวริบนะครับผมนะครับพูดนะ นะครับ ต่างกันหลายนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อพวกใบเขียวๆนะครับเขียวๆอย่างสีนะครับ ตัวเหลืองๆอย่าไปซื้อเด็ดขาดครับพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะเล็กๆน้อยๆมาแนะนำพี่น้องเฮาผู้ใดสนใจที่จะ ปลูกไผ่กิมซุงนะครับนะ ก็เอาไปปรับใช้หรือว่า ไปซื้อกันได้นะครับนะครับซื้อต้นหนังสือนะครับ ใบเรื่องเดืองอย่าไปซื้อ นะครับ ซื้อมากกับบ่ใหญ่นะครับใส่ปุ๋ยใส่หยังคือกันนะครับ นะครับแต่ว่าต้นนี้ท่วมหัวเรียบแล้วนะครับ ประมาณสามเมตรแล้วครับตัวนี้นะต้นนี้นะ อ่าโอเคครับพี่น้อง สำนีก่อนเนาะครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆครับสวัสดีครับ